สวัสดีครับ คลิปนี้จะเอาเตียซำฮงเวอร์ชั่นต่างๆมาให้ดูกันนะว่าชอบเวอร์ชั่นไหนกันบ้าง แต่ก่อนจะไปดูเราต้องไปดูในนิยายกันก่อนว่าเขาบรรยายรูปลักษณ์ของเตียซำฮงไว้อย่างไรบ้าง มีตอนหนึ่งที่เป็นช่วงที่ไปเส้าหลินเนี่ยเขาบรรยายไว้ว่า เห็นท่านมีรูปร่างสูงใหญ่ ผมเผ้าหนวดเคราดังไหมเงิน ใบหน้าแดงเปล่งปลั่งเป็นประกาย ยิ้มแย้มแจ่มใสชวนสนิทสนม แต่ว่าชุดพรตที่ใส่อยู่เนี่ยกลับสกปรกมอมแมมคือเตียซำฮงเนี่ยจะเป็นคนที่ปล่อยตัวตามสบายนะ ไม่ค่อยจะสนใจพวกเครื่องแต่งกายอะไรพวกนี้ เมื่อก่อนก็เลยถูกเรียกว่าเตียมอมแมม แต่ว่าพอเป็นปรมาจารย์แล้วก็ไม่ค่อยมีใครกล้าเรียกแล้วแหละ ทีนี้พอเวลาผ่านมาเนี่ยจนกระทั่งเตียบอกกี้โต แล้วก็กลับไปเจอที่บูตึงเนี่ยก็มีอีกช่วงตอนหนึ่งที่มีพูดถึง ตอนนั้นเตียบอกกี้ก็ยังเห็นว่า เตียซำฮงเนี่ยมีใบหน้าแดงเปล่งปลั่งเหมือนเดิม แต่ว่าคิ้วเคราเนี่ยล้วนขาวโพลน ก็ขาวมาตั้งแต่แรกแล้วเนาะแล้วก็บอกว่าแก่ลงกว่าเดิมอีกหลายส่วน อันนี้ก็คือจากสายตาของเตียบอกกี้ตอนที่มาเจอกันอีกรอบ ก็คือเหมือนเดิมแหละแต่ว่าแก่ขึ้น ส่วนในสายตาของคนอื่นก็จะมีช่วงตอนนึงเนี่ยเขาบอกว่า นามยิ่งใหญ่ของเตียซำฮงสถานทั่วยุทธจักร ยามกระทันหันสายตาทุกคู่เนี่ยจับจ้องมองมาที่เตียซำฮงเป็นจุดเดียว เห็นท่านครองชุดพจน์สีเทา ที่สกปรกมอมแมม สองคิ้วคล้ายไหมเงิน รูปกายสูงใหญ่ยิ่ง แล้วก็นอกจากนี้ไม่ได้มีลักษณะพิเศษพิสดารอื่นใด ก็แปลว่าหน้าตาปกติ แต่ตรงนี้ออกจะขัดกับในมังกรหยกภาค 2 อยู่บ้าง เพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยตอนที่เตียซำฮงเด็กมีอธิบายรูปร่างหน้าตาไว้ ตอนนั้นเขาบอกว่าเด็กหนุ่มเนี่ยมีลักษณะใบหน้าแปลกพิสดาร หน้าผากแหลม คอเรียวเล็ก ทรงอกผายกว้าง เท้ายาว ดวงตากลมใบหูใหญ่ มาแม้มีอายุประมาณ 12-13 เนี่ยแต่ว่ายืนเด่นเป็นสง่ามีอำนาจไม่น้อยจากข้อมูลตอนเด็กเนี่ยหน้าตาเขาแปลกพิสดารนะ แต่พอมาวัยชราเนี่ยกลับกลายเป็นว่าหน้าตาปกติไม่มีอะไรพิเศษ ส่วนเรื่องบุคลิกท่าทางเนี่ยก็ค่อนข้างจะปล่อยตัวยิ้มแย้มแจ่มใส คือเขาบอกว่าเตียซำฮงเนี่ยมีอายุ100 ปี ผ่านการบำเพ็ญภาวนามา 80 ปี จิตใจกระจ่างโปร่งใส ไม่ยึดติดสภาววัตถุแต่แรก แต่ใช่ว่าจะไร้อารมณ์นะ คือถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับลูกศิษย์เขาเนี่ยเขาจะมีน้ำใจผูกพันเป็นพิเศษอย่างตอนที่เตียชุยซวนเนี่ยกลับมาตอนนั้นก็เรียกว่าโอบกอดศิษย์รักแนบแน่น ปิติยินดีจนหลั่งน้ำตาออกมาก็จะเห็นว่าไม่ใช่ว่าจะแบบปล่อยวางได้ทุกเรื่องราวนะ คือถ้าเป็นเรื่องของลูกศิษย์เนี่ยเขาก็จะมีความหวั่นไหวอยู่ เอาแหละเราไปดูกันว่าแต่ละเวอร์ชั่นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไปเริ่มกันที่ปี 1986 ก็ไม่ใช่เวอร์ชั่นแรกหรอกนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีเคยทำมาบ้างแล้ว แต่อันนี้ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นเก่าที่คลาสสิกเอามากๆเลย ก็เป็นที่จดจำนะ ไปดูการแสดงของเขากัน อันนี้เป็นฉากตอนที่เสียใจกับชะตากรรมของลูกศิษย์ ก็ถือว่าเป็นเตียซำฮงที่เป็นต้นแบบของเตียซำฮงเวอร์ชั่นต่อๆมาด้วย หลายเวอร์ชั่นก็จะมีลุคที่ออกมาประมาณนี้แหละ ผมก็ชอบนะ รู้สึกว่าเขาก็แสดงได้ดีไม่ได้ติดขัดอะไร แล้วก็ตัวสูงดีอาจจะผอมไปบ้าง เพราะว่าในนิยายเนี่ยไม่ใช่แค่สูงอย่างเดียว แต่ก็บอกว่าสูงใหญ่ แล้วก็นี่เป็นตอนพาเตียบอกกี้ไปที่เส้าหลินนะจะไปแลกเปลี่ยนวิชา ต่อไปเป็นเวอร์ชั่นปี 1994 อันนี้ดูอารมณ์ดีนะท่าทางคึกคักแจ่มใส ชุดก็จะมีหมวกใส่ด้วย แล้วก็เสื้อเนี่ยเป็นลายตาราง ลักษณะการแสดงเนี่ยจะดูแอคชั่นเยอะลีลาเยอะดูคล่องตัวกว่าเวอร์ชันอื่นๆอยู่บ้าง คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเวอร์ชันเนี้ยแทบทุกตัวแสดงแหละจะมี acting ที่ค่อนข้างจะใหญ่อยู่เหมือนกัน ก็เป็นเวอร์ชันในยุค 90 นะ ใครที่เติบโตมาในยุคนั้นก็จะติดภาพของเวอร์ชันนี้ หลายคนเรียกเวอร์ชันนี้ว่าเวอร์ชันโจไห่เม่ย เพราะว่าความงามของเธอในบทจิวจี้เยียเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่น ช่วงท้ายเรื่องเนี่ยมีการเพิ่มบทให้เตียซัมฮงเนี่ยไปต่อสู้กับจิวจี้เยียกด้วย มันก็จะหลุดออกจากนิยายไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเวอร์ชันนี้ ต่อไปเตียซัมฮงปี 2001 ดูมุมนี้นี่คล้ายๆกับจิวแป๊ะทงอยู่เหมือนกันนะ คือถ้าอ้วนกว่านี้หน่อยเราไม่ได้บอกก่อนว่านี่คือใคร ผมจะเดาว่านี่น่าจะเป็นจิวแป๊ะทง แต่จริงๆแล้วก็ถือว่าตรงนิยายอยู่นะ ดูจากชุดเสื้อผ้าทรงผมอะไรต่างๆเนี่ย จะเห็นว่ามันดูธรรมดาธรรมดา ซึ่งถูกต้องแล้วเพราะว่าเตียซัมฮงอย่างที่บอกไปว่าเป็นคนสบายๆ ปล่อยตัวสำราญ ชุดเสื้อผ้าเนี่ยก็จะแบบธรรมดาธรรมดา ออกจะดูมอมแมมด้วยซ้ำ ดังนั้นเวอร์ชันเนี้ยชุดอาจจะไม่ได้ดูเท่ดูสง่าดูมีราศีอะไรมากมาย แต่ก็ถือว่าก็ตรงนิยายดีนะ และคนแสดงเนี่ยก็ดูท่าทางใจดีด้วย ต่อไปของปี 2003 ผมชอบชุดเวอร์ชั่นนี้มากเลย ทั้งทรงของชุดแล้วก็สีสัน แต่มันก็ไม่ได้ตรงกับในนิยายหรอกนะ คือในนิยายเนี่ยชุดมันจะต้องมอมแมมใช่ไหมแต่ว่าชุดนี้ดูดีเลยแหละ ซึ่งผมชอบนะ สีสวยดี รวมไปถึงไอ้ที่ปักอยู่บนหัวด้วยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าปิ่นหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ ผมว่าเขาออกแบบมาดูสวยดีเท่ดี แล้วก็คนแสดงเนี่ย ผมว่าเขาก็เข้ากับชุดดีนะ เป็นอีกเวอร์ชันที่ส่วนตัวแล้วผมชอบ นี่ก็เป็นฉากต่อสู้นะ ตอนที่ไปช่วยเซียงง้อชุน ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ดังมากๆ ผมจำได้ว่าช่วงนั้นน่ะหนังจีนกำลังภายในค่อนข้างจะซบเซามาหลายปี มีดาบมังกรหยกปี 2003 เนี่ยแหละ ที่จุดกระแสขึ้นมา แล้วหลังจากนั้นไม่นานก็รู้สึกว่าจะมีมังกรหยกเวอร์ชันหลิวอี้เฟยเนี่ยมาฉายต่อ ก็เรียกว่าปลุกกระแสหนังกำลังภายในขึ้นมาในช่วงเวลาหนึ่งเลยแหละสำหรับเวอร์ชันปี 2003 ต่อไปเวอร์ชันปี 2009 นี่เดินลงบันไดมาฉากค่อนข้างจะยิ่งใหญ่นะสำหรับเวอร์ชันนี้ ดูไกลๆนี่แปลกๆอยู่นิดๆนะคือจะดูเหมือนเป็นหน้าดำๆตรงกลางใช่ไหมแล้วก็รอบๆเป็นสีขาวๆต้องมาดูใกล้ๆนะถึงจะเท่คือหนวดเคราเนี่ยเขาไปถึงด้านข้างเลยมันก็เลยดูเหมือนเป็นลักษณะเป็นสีขาวรอบๆหน้า พอมาดูมุมนี้ก็เท่ดีนะดูองอาจน่าเกรงขามดีเหมือนกัน อันนี้เป็นฉากตอนงานวันเกิดผมว่าเวอร์ชันนี้งานอลังการกว่าเวอร์ชันไหนๆเลยคือฉากเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีเสื้อผ้าก็โอเค นี่เป็นตอนที่พาเตียบอกกี้ไปเส้าหลินนะมีขี่ม้าด้วยเวอร์ชันอื่นไม่ได้ขี่ม้านะแต่จริงๆแล้วเส้าหลินกับบูตึงก็ไม่ได้ไกลกันมาก ผมว่าเวอร์ชันนี้เป็นเตียซำฮงที่ดูเข้มดีดูเข้มแข็งดูมีอำนาจเวอร์ชันอื่นเนี่ยอาจจะดูผอมไปหน่อยอันนี้ดูแข็งแรง ถือเป็นเตียซำฮงที่ลุคไม่ซ้ำกับเวอร์ชันอื่นๆนะเป็นเอกเทศดี สุดท้ายก็เป็นของปี 2019 นี้เอง อันนี้คือออกมาเป็นแนวคุณปู่ใจดีเลยแหละ คือเหมือนเป็นคนแก่ประจำบ้านที่แบบอายุมากๆแล้วอะ ผมเคยบอกในคลิปหนึ่งว่าเวอร์ชันเนี้ยเตียซำฮงดูอ่อนแอดูฟูมฟายไปหน่อย คือเตียซำฮงเนี่ยน่าจะดูปล่อยวางได้มากกว่านี้ แต่จริงๆแล้วลองย้อนกลับไปอ่านในนิยายเนี่ย มันก็จะมีอยู่บางช่วงที่เตียซำฮงก็น้ำตาไหล ก็ร้องไห้อยู่เหมือนกัน คือเขาจะอ่อนไหวกับเรื่องของลูกศิษย์ และศิษย์ของเขาเนี่ยเจอแต่เรื่องหนักๆมาทั้งนั้น ดังนั้นเวอร์ชันเนี้ยก็ไม่ได้ว่าจะผิดไปจากนิยายหรอกในแง่มุมนี้ แต่ส่วนตัวผมก็ยังมองว่าดูฟูมฟายไปนิด แล้วก็ดูอ่อนแอด้วย คือเวลาจะเดินเหินอะไรเนี่ย ดูแบบเดินไม่ค่อยจะไหวแล้วจะล้มอยู่แล้ว ซึ่งมันจะขัดกับพลังฝีมือไงที่แบบเร็วขนาดพุ่งไปบนหลังคาโดยไร้เสียง ไปจัดการกับผู้เร้นลับได้อย่างง่ายดาย แต่ถ้ามองในแง่ของการเอามาทำเป็นซีรีส์เนี่ย ผมมาคิดดูแล้วทำออกมาเป็นแบบนี้ผมว่าก็ดีนะ คือเขาไม่ได้วางตัวเตียซำฮงไว้เป็นแบบปรมาจารย์ผู้สูงส่ง แต่เขาวางไว้ในฐานะของญาติผู้ใหญ่ของเตียบอกกี้ มันทำให้คนดูรู้สึกเข้าถึงรู้สึกถึงความผูกพันของตัวละคร2ตัวนี้ ซึ่งผมว่ามันจะกินใจคนดูมากกว่าเวอร์ชันในนิยาย อันนี้ก็ถือเป็นข้อดีเหมือนกัน เอาล่ะก็เอามาให้ดูกันประมาณเท่านี้ชอบเวอร์ชันไหนลองคอมเมนต์ลงมาได้ใต้คลิปนี้นะ มาคุยกันวิเคราะห์กันขำๆ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ